โอ้ย มื้อนี้ฝนพี่น้อง ฝนตกรินอยู่นี่ มื้อนี้ตาหน่อยคงสิ อาจสิหยุด แต่ว่าสิได้เข้าไปเช็คของ ไปเอาน้ำแข็ง ไปเปลี่ยนเรทน้ำแข็ง หรืออาจสิขายช่วงแลงๆ เพราะว่าถ้าอากาศฝนตกจั่งซี้ จักสิไปขายผู้ใดพี่น้อง เอ้า ตื่นแล้วบ่ลูก
ตื่นแล้ว
อีหยัง
ขนม
ขนม อ๋อ
ธุจ้านี่แม่
ธุจ้าก่อน โอ้ย ตื่น ห้องจะตื่น อีหล่าสิกินบ่
เออ
จ้าหั่นตั๊ว
จ้า
โอ้ย
กินอันนี้ก็ได้
บ่นั่งกินเด้ ไอติมก็ยังเต็มตู้อยู่ โอ้น่ะ แต่ว่าต้องไปเปลี่ยนนี่ น้ำแข็ง เปลี่ยนน้ำแข็งครับผม แล้วก็เอาของไปเช็ค มื้อวานขายได้ก็สองอันเนาะ เปลี่ยนแล้วก็เพิ่มไอติมมาสองแท่ง เคลียร์เงินให้เขาเจ้า เคลียร์เงินมื้อต่อมื้อ ได้น้อยได้หลายก็ซ่าง
ฝนมาตกกอกพ่อ
แต่ว่าเราเฮ็ดไส้กรอก ไส้กรอกเขาเจ้าสั่ง เราเฮ็ดแต่มื้อวานนี่ล่ะ เราก็ใส่ตู้ไว้ แล้วเราจั่งเอามาผึ่ง มื้อนี้บ่มีแดด เฮ็ดใหม่ๆ แล้วก็ส่งพี่น้อง แต่ว่ามื้อวานเรากลับมาแต่เว็น เราก็เลยได้ยัด จ้า จ้า เอาจับดีๆ โอ้ย เดี๋ยวเฮ็ดให้
เอาไอติมช่วยหน่อยค่ะ
อะไร ซื้อไอติมช่วยหน่อยค่ะ ว่าซั่น
ไม่เอา
ไม่เอา อากาศมันเย็นลูก หนูกินไม่ได้นะ
ใช่ เดี๋ยวจะเป็นหวัด
เดี๋ยวจะเป็นหวัด นั่น เห็นบ่พี่น้อง ขนาดเด็กน้อยยังฮู้ แต่ว่าถ้าซื้อนี่บ่กินดอก บ่ให้กินดอก ถ้าซื้อ ฮะแม่ แต่ว่าถ้าแจกนี่เว้ย มึงมาเป็น 10 ล้อก็หมด <laughs> เนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ย บ่ได้ว่าอันนั้นเด้
อีหลี ความเป็นจริง สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
ผู้ใดอยากได้ไส้กรอกสั่งได้เด้อ
ลาวเฮ็ดแล้วลาวก็ใส่ตู้เย็นไว้ ลาวมาแต่เว็นๆ พุ้นมื้อวานนี่
มันเสียทรงก็เลยมาปั้นใหม่ ผึ่งก่อน
จักโล
ส่งให้ลูกค้าสอง แต่ว่าแล้วเดี๋ยวสิเอาไปส่งนำบ้านพร้อม
แต่ว่ามื้อนี้คงสิหยุดไอติมเนาะแม่ หรือจั่งใด จัก
ถ้าเบิ่งก่อน
ฮะ
ถ้าเบิ่งก่อน เสื้อเสียช่วง
ป๊าด สิตกหมดมื้อ ครึ้มหมดมื้อเด้นี่ ไปส่งลูกได้บ่นี่โรงเรียน
ถ้ามันบ่เป็นตาก็บ่ขาย
ก็เอาเขามาจอดติ เปลี่ยนจากน้ำแข็งเนาะ
เปลี่ยนน้ำแข็งไปเช็คเงินให้เพิ่น
นั่นน่ะ ลมมาละ
มาแล้ว
มาแล้ว เห็นบ่ อุ้ย นี่ๆ บ่หนาวบ่ลูก
แม่บ่หนาว
นี่ๆ บ่หนาว แม่ค้าไอติมแต่เช้าเลย เอ้ย หันหน้ามาแน่ พ่อถ่ายรูป โอ้ย เหลียวเห็นแต่ตา อ่ะ <laughs> อีหยัง ถ้าไปแล่นก็สิเบิดน้ำมันถิ่มซื่อๆ พี่น้อง ก็เอาเขามาจอด
อยากกิน
เดี๋ยว โอ้ย อยากกิน ลูกอยากกิน
เอาถิ่มขยะ
เอาถิ่มขยะมาถิ่มดิ เอามา เอามา
ลงเลยเนี่ย
เอาลงบ่ หนูขึ้นจั่งใด ผู้ใดเอาขึ้น
เน่ๆ เอาขึ้นเอง
เน่ๆ ขึ้นเอง เอาทิ้งขยะ
โอ้ย เสียงอิหยัง
เสียงอิหยัง เสียงหนูถิ่มขยะ ขึ้นดีๆ นี่ๆ บ่ว่าสิอยู่โรงเรียน บ่ว่าสิอยู่บ้าน ถ้าเพิ่นมีเศษขยะจั่งซี้ เพิ่นสิเอาไปถิ่มขยะ สิถามบอกแม่ แม่ขยะอยู่ไหน เพราะว่าคุณครูสอนว่าให้ถิ่มขยะให้เป็นที่เป็นทาง ก็ดี ดีอย่างพี่น้อง ดีอย่าง จั่งซี้แล้ว ฮะ ไปกินข้าวกับแม่ กินข้าวกับหยัง
ข้าวกับไข่ทอด
ไข่ทอด กินข้าวกับไข่ทอด กินข้าวแล้วก็สิพาไปโรงเรียน มื้อนี้กะ เบิ่งท้องฟ้าอากาศ อากาศ พู้นน่ะ ครึ้มหมด สงสัยสิตกหมดมื้อล่ะพี่น้อง อากาศจั่งซี้มันขายไอติมบ่ได้ เพราะว่าเป็นหยัง หนึ่ง อากาศมันเย็นเนาะ อากาศฝนจั่งซี้ มันก็ขายบ่ได้ เพราะว่านำบ้าน เฮาขี่รถเลาะ เขาเจ้าก็อยู่ในบ้านจั่งซี้ เขาเจ้าก็ขี้คร้านเปียกแฉะออกมาซื้อ ทั้งไอติมมันเป็นของเย็น ถ้าแดดออกหลายๆ เฮ็ดงานเมื่อยๆ ดำไฮ่ดำนาจั่งซี้ เพิ่นก็ซื้อกิน แต่ว่าถ้าฝนตกนี่ โว้ย แฮ่งเด็กน้อย แฮ่งพ่อแม่ห้ามบ่ให้กิน เฮาก็ต้องทำใจครับผม รอมื้อแดดออก แต่ว่ามื้อนี้ตาหน่อยกับแพรวาก็สิไปเปลี่ยนน้ำแข็ง ก็ถ้าช่วงแลง อากาศมีแดดมีหยัง ก็สิลองออกไปนำโรงเรียนเบิ่ง ถ้าได้จัก 100 200 เอ้า ต้นนี้ข่อยถืกอิหยังคือเหี่ยว เอ้า คือเหี่ยว คือเหี่ยวกิ่งเดียว ต้นแก้ว นะ กะขอขอบคุณขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้อง ปะ มื้อนี้ไปก่อนครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งว่าสิได้ไปขายบ่ แต่ว่าได้เข้าไปเปลี่ยนน้ำแข็ง คันซั้นไอติมมันละลาย ถ้าบ่ไปเปลี่ยนครับผม เพราะว่ามันสิครบรอบ มันครบรอบ 24 ชั่วโมง ต้องเปลี่ยนน้ำแข็ง ถ้าคันซั้นไอติมละลายอะ ไอติมละลายอะ เสียหายหลาย ไปก่อนครับ สวัสดีครับ นี่เอิ้นแล้ว